การเป็นมุสลิมหมายความว่าอย่างไร อิสลามไม่ใช่เพียงศาสนาเท่านั้น แต่มันคือวิถีชีวิต มันเป็นเส้นทางแห่งสันติสุขความมั่นคง และคุณธรรมที่ดีเลิศ เป็นการศรัทธาที่เชื่อมโยงผู้ศรัทธากับผู้สร้าง และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในทุกๆด้าน หัวใจสำคัญของอิสลามคือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ มุสลิมยอมรับว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่สมควรแก่การเคารพสักการะ นอกจากอัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวผู้ทรงสร้างและหงค้ำจุนทุกสรรพสิ่ง นอกจากนี้มุสลิมยังเชื่อในบรรดานบีทั้งหมดที่เคยถูกส่งมา รวมถึงนบีนูหรือโนอาห์นบีอิบราฮิม หรืออับราฮัมนบีมูซาหรือโมเสส และนบีอีซาหรือเยซู และเชื่อในศาสนทูตองค์สุดท้ายคือนบีมุฮัมมัดขอความสันติและพรจากอัลลอฮ์จงมีแด่พวกเขาทุกคน มุสลิมเชื่อในคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกประทานแก่บรรดานบี โดยที่คัมภีร์อัลกุรอานเป็นการวิวรณ์สุดท้ายและสมบูรณ์ที่สุด มุสลิมศรัทธาต่อบรรดามลาอิกะห์หรือเทวทูตวันแห่งการพิพากษา และกฎสภาวะการของอัลลอฮ์ซึ่งเราเชื่อว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตามความประสงค์และความปรีชาญาณของพระองค์ เสาหลักห้าประการของอิสลาม อิสลามตั้งอยู่บนห้าเสาหลักที่ช่วยเสริมสร้างศรัทธาและชำระจิตวิญญาณให้บริสุทธิ์ ชะฮาดะห์คือการปฏิญาณตนว่ายอมรับในเอกภาพของอัลลอฮ์และการเป็นศาสนทูตของมุฮัมมัด ศอลาหรือการละหมาดวันละห้าเวลาเพื่อเชื่อมโยงกับอัลลอฮ์ ซะกาตคือการจ่ายทานเพื่อชำระทรัพย์สินและช่วยเหลือผู้ยากไร้ ซียามคือการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเพื่อฝึกฝนความอดทนและความกตัญญู ฮัจญ์คือการเดินทางไปแสวงบุญที่นครมักกะสำหรับผู้ที่สามารถไปได้เป็นการเดินทางแห่งการฟื้นฟูจิตวิญญาณ บทรำลึกสั้นๆที่นำความสงบสู่หัวใจของมุสลิม หัวใจของมุสลิมพบกับความสงบเมื่อรำลึกถึงอัลลอฮ์ผ่านถ้อยคำที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ซุบฮานัลลอฮ์แปลว่ามหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์เพียงผู้เดียว อัลฮัมดุลิลละห์แปลว่าการสรรเสริญทั้งมวลเป็นของอัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แปลว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัรแปลว่าอัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่ที่สุด คำเหล่านี้เป็นแสงสว่างแก่หัวใจและนำความสงบมาสู่จิตวิญญาณ อิสลามคือวิถีแห่งคุณธรรมและความเมตตา อิสลามเป็นวิถีชีวิตที่ส่งเสริมความเมตตาความซื่อสัตย์ความอดทนและความอ่อนน้อมถ่อมตนอิสลามสั่งให้เคารพและกตัญญูต่อพ่อแม่สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวที่แน่นแฟ้นและเป็นผู้เอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อต่อผู้อื่นอิสลามยืนยันความยุติธรรมและความเท่าเทียมและรับรองศักดิ์ศรีของทุกคนรวมถึงสิทธิของสตรีในด้านการศึกษาความเป็นอิสระทางการเงินและสถานะทางสังคม อิสลามยืนหยัดเพื่อความยุติธรรมและเสรีภาพ โดยเน้นย้ำว่าการใช้สิทธิส่วนบุคคลต้องไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่นอิสลามห้ามการอธรรมการฉ้อโกงและการกดขี่พร้อมทั้งส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติกับผู้ที่นับถือศาสนาอื่นโดยย้ำถึงความยุติธรรมการให้เกียรติและความเมตตา สำหรับผู้ที่แสวงหาความจริงด้วยใจที่เปิดกว้างอิสลามต้อนรับพวกเขาด้วยความชัดเจนและปัญญาอิสลามเชิญชวนให้ทุกคนไตร่ตรองตั้งคำถามและทำความเข้าใจถึงสารของสันติภาพและแนวทางชีวิตที่อิสลามนำเสนอ อิสลามคือหนทางสู่ความดีงามและความสงบของหัวใจ อิสลามเป็นหนทางสู่ความชอบธรรมความสงบของหัวใจและความสมบูรณ์เป็นสารแห่งศรัทธาศีลธรรมและแนวทางที่เป็นสากลสำหรับผู้ที่แสวงหาความจริงด้วยความจริงใจพวกเขาจะพบว่าอิสลามคือวิถีชีวิตที่นำไปสู่ความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า